พี่น้อง หลังจากเราแปลงปลาร้าไปเนาะได้2 อาทิตย์กว่าแล้วครับนี่ ประมาณเกือบ20 มื้อแล้ว เดี๋ยวจะมาทดสอบปลาร้าที่เราหมักกินเองเนาะใช้เวลาหมักประมาณ2 ปีครับพี่น้อง <laughs> กว่าจะได้แปลง พิสูจน์กลิ่นหอมบ่กลิ่นหอมใช้ได้แต่ตอนนี้หมู่กันท้วงว่าปลาร้าคือขาวจั่วแท้ <laughs> คือบ่ดำคือมือคือของเขา นี่ก็บอกบ่ได้เนาะปลาร้าบ่มีน้ำปลาร้าแห้งแล้วจะลองตำส้มกินมันได้เรื่องบ่ครับตำนี้ก็พอมั้งเนาะเป็นตอนๆเลยเนื้อแข็งดินี่ปลาร้าหมักเองครับพี่น้องจะลองตำส้มบางเดียวมันเข้ากันบ่ครับกระเทียมพริกสดผงนัวใส่เข้าไปจักหน่อยครับมักหลายใส่หลายแซ่บหลายน้ำตาลทรายเนาะปลาร้าหมักเองครับพิสูจน์หลักฐานว่าอร่อยไหมใส่ตัวพร้อมนี่เราก็ยี่ตำซั่วเนาะใส่นมเส้นพร้อมครับมีผักอย่างก็ใส่ไปเฮ้ยนัวว่ะคูณได้เปรี้ยวอีกหน่อยนึง ตำมั่วตำซั่วนะมีผักอะไรก็ใส่เข้าไป นะยั่วกันนิดหน่อยนึง
นี่ไงปลาร้า มันร้อนขนาดนี้ลมมันก็อย่างร้อน
ตำส้มจานนี้ชิมโดยรั้วของชาติครับ <laughs> เห็นต้นปลาร้าป่ะ
เห็นนี่ไง
ลองชิมดูเค็มไหมตอนปลาร้าอยากกินส้มตำกันเป็นไงรสชาติได้เรื่องไหม ปลาร้าเคยซื้อแต่เขากินเนาะเพราะ เฮ็ดเองเป็นไงบ้าง
อร่อย
นัวไหม
นัว
แต่ตัวปลาร้ามาลองฉีกชิมดูดิเค็มปีไหมไม่ได้จะเค็มหรอก ปลาร้าถ้ามันพอเกลือมันก็เน่านะเหม็นอันนี้เราใส่เกลือพอไม่รู้พอไปหรือเปล่า เค็มไหม
พอดีอร่อย
อร่อยใช่ไหม
เนอะ
เพราะว่าตอนก่อนแปลงก่อนใส่ข้าวคั่วเอามาหมกกินก็อร่อยได้แหละ
อร่อยกว่าที่ร้านเขาขายอีก
ใช่ไหม
เออ พอดีเลย
ทำกินเองเรา ทำเรารู้ว่าทำยังไงเราทำสะอาดด้วยไงตัดหัวตัดทุกอย่างล้างเกลี้ยงปลาร้าเราขาวจั๊วะเลย ไอ้ที่เขาทำขายมันเพราะอะไรมันนั่นน่ะมันขมใช่ไหม ขมเพราะเขาล้างขี้ล้างไส้ไม่ดีล้างไม่สะอาด ทำกินเองอะอร่อยกว่า
พอดีเลยอ่ะ
เหรอส้มตำเค็มไหม
ผมกินเค็มมันก็เลยไม่เค็ม
โอ้มึงกินเค็ม
อร่อย
อร่อย
ปลาร้าโคตรอร่อยเลย
อ่ะ ปลาร้าพาดหน้า ใส่ตัวหน่อยพูดไปนี่ จิตใจฉีกตัวปลาร้าพี่น้องเลย อันนี้เขาเรียกปลาร้าพาดหน้าเนาะ นี่เป็นตอน
เนี่ยชิ้นใหญ่ๆเนี่ย เนี่ย
จริงๆไม่ต้อง วันนี้ไม่ต้องหาปลาก็ได้นะเอาปลาร้าหมกกินตอนเย็นเนี่ยหมกใส่ตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
ถ้าไม่มีก้างกินทั้งตัวเลย
ก้านมันก็เปื่อยแล้วเนี่ยหมักต้อง2 ปีแล้ว
อืม
ปลาร้าสดๆ <laughs> ทำกินเอง นี่ปลาร้าสดๆหมักกินเองครับพี่น้องเลย
เนี่ย
สีสันไม่ดำคือมื้อ
ไม่ดำอ่ะแดง อร่อย
อันนี้รั้วของชาติการันตีครับว่าอร่อยจริง <laughs> ไม่ อร่อยจริงไม่จกตาใช่ไหมเนี่ย
ถ้าคนไม่กินปลาร้าก็ไม่อร่อย
มันไม่เหม็นตุด้วยไงใช่ไหมมันไม่เหม็นเน่า
ไม่เหม็น
มันพอเกลือ
พอดีอ่ะ
ปลาร้าพาดหน้า